นี่แหละครับ ไก่หนุ่มไก่สาวผม ที่ผมเฮ็ดขึ้นมาใหม่เนาะ กับสวัสดีครับ สวัสดีครับบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ มื้อนี้เราสิไปปล่อยไก่หากินไก่อาบแดด แต่มื้อนี้มันก็บ่มีแดดดอก เป็นฟ้าครึมๆคือฝนสิตก แต่จักสิตกบ่ตกบ่รู้คือกันนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายทอดบรรยากาศท้องนาให้เบิ่งยามตอนเช้า พอดีมื้อนี้ผมว่างเนาะ ผมบ่ได้ออกไปไสแต่เช้า ผมก็เลยมีโอกาสมา ปล่อยไก่แต่เช้าแล้วก็มีโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องเห็นเบิ่งนำ โอ้ย ลิ้นก็ได้เนาะ อ่ะ นี่ครับ อ่ะ มาเบิ่งคอกแรกกันเลย มา เดี๋ยวผมสิปล่อยออกให้เบิ่ง เบิ่งความน่ารักเนาะ ตอนนี้ผมมีไก่จักตัวเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่ง มาเบิ่งกันเลยอ่ะ มามามากินข้าวกันเลยเร็ว มามามา นี่แหละครับคอกแรกของผม มีอยู่ประมาณนี้แหละครับ เป็นไก่ตัวเมียเนาะ ไก่สาวสองตัวสีดำครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ มีไก่แม่พันธุ์อยู่สามตัวเนาะ ส่วน สีเหลืองนี่เหลืองหางดำครับ แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีเทานี่แหละ ตัวสีขาวนั่นเป็นไก่ตัวผู้เนาะครับ สีขาวตัวผู้ แล้วก็สีเหลืองฟ้าน่ะก็ตัวผู้ แล้วก็มีไก่หนุ่มสีขาวเนาะ มีผู้สนใจเอาไป เลี้ยงต่ออยู่บ่ครับ ไก่สีขาวตัวนี้ ผมคิดว่าจะแบ่งอยู่นะครับ สีขาว ขาบ่สั้นแล้วนะครับ ขาอยากกลางๆล่ะ อันนี้เป็นไก่แม่สาวครับ สีดำครับ ผู้ใดสนใจไก่สีดำก็มาสามารถแบ่งกับผมไปเลี้ยงได้นะครับ แต่มันเป็นตัวเมียครับ มันบ่ มันบ่แม่นตัวผู้ แต่ผมคิดว่าก็น่าจะเอาไปเฮ็ดต่อได้อยู่นะครับ มันก็อาจจะ เป็นตัวผู้ สำหรับคนที่มักไก่ตัวผู้สีดำสีเขียว ตอนนี้ผมเฮ็ดตัวผู้สีดำบ่ บ่ได้เลยเนาะครับ ส่วนมากจะเป็นสีขาวหลายกว่า นี่แหละครับ ไก่ผมก็มีประมาณนี้ล่ะ มาเบิ่งคอกต่อไปกันเลย มา คอกต่อไปสิมีกันจักตัว นี่คอกรอบมาครับ มา ออกมาเร็วๆ นี่ครับ เป็นพ่อพันธุ์ใหม่ ไก่เหลืองครับ ตัวเมียเป็นสีดำนะครับ ตัวเมียสีดำขาสั้นครับ ตัวผู้ขาสั้นครับ เป็นไก่สีเหลือง ไก่น้อยอันนี้เป็นไก่อันนั้นนะครับ เป็นไก่บ้าน ผมเอามาฝากไว้ซื่อๆ มาฝากไว้เพราะว่าไก่ ยังบ่ได้เฮ็ดคอกมันเนาะ เนี่ยผมมีไก่หนุ่มสาวอีกสองตัวยังบ่ลงมา ตัวแม่เป็นไก่สีขาวเนาะ ตัวผู้น่ะเป็น ขาวหางดำครับ ลงมาเร็วๆลงมาเร็วๆ ลงมาลงมาลงมา อ่าบ่ลงมาซ้ำเดี๋ยวผมจับให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ มา บาย นะครับเบิ่งความเชื่องความเชื่องก็ประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับ ไก่หนุ่มไก่สาวผมที่ผมเฮ็ดขึ้นมาใหม่เนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ มานี่ นี่ครับขาวหางดำครับเป็นตัวเมียเป็นสีขาวเนาะ ตัวเมียเป็นสีขาวล้วนครับแข้งเขียว นี่แหละครับ ครับผมผมก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม คลิปของผมนะครับ ผมก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอจบไปเพียงส่ำนี้คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ